ผมฟังอภิปรายคุณวิโรจน์ด้วยความตั้งใจและสนใจนะครับว่า จะมีข้อจริงอะไรที่จะทำให้การอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนี้มันดูน่าเชื่อถือ แต่ดูไปทั้งหมดที่ไล่เรียงมา และตอนนี้กำลังออกทะเลไปใหญ่โต จินตนาการเรื่องภายในครอบครัวที่เป็นเรื่องของการซื้อขายระหว่างญาติมิตร กลายเป็นเรื่องคอร์รัปชันเรื่องฟอกเงินเรื่องอะไรซึ่งมันไม่เกี่ยวกับ
ครับคุณก่อแก้วเดี๋ยวผม ครับ
การอภิปรายของท่านนายกเลยครับ ขอกราบเรียน ท่านประธานนะครับ ช่วยควบคุมผู้อภิปรายให้อยู่ในกรอบนะครับ
ครับ
อย่าออกทะเลไปไกลเพราะเดี๋ยวจะเสียหายต่อตัวท่านเองนะครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ ครับ
ผมท่านประธานครับผมกำลังพูดถึงผลพวงที่จะเกิดขึ้นครับ
เดี๋ ยวผมขอวินิจฉัยครับก็ <coughs> คุณ วิโรจน์ก็อภิปรายอยู่ใน ญัตติแต่ว่า ผมฟังดูนะครับนะด้วยความเคารพฟังดูก็ซ้ำซากอยู่เยอะนะครับก็เรื่องตั๋ว PM เรื่องอะไรก็กรุณาสรุปได้นะครับ
ครับ
จะต่อครับครับ